ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ การอ่านเปรียบเสมือนธนาคารแห่งความรู้ที่สะสมประโยชน์และสาระไว้มากมาย แต่เพราะเหตุใดทำไมคนไทยถึงอ่านหนังสือได้น้อยกว่าที่เราคิด วันนี้แพรวามีคำตอบมาบอกเพื่อนๆกันค่ะ ถึงแม้ว่าการอ่านจะสร้างความรู้ให้กับตัวเรา แต่ในปัจจุบันคนไทยเราอ่านหนังสือเพียงแค่ปีละ 2-5 เล่มเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์หรือเวียดนาม พวกเขากลับมีการอ่านหนังสือมากกว่าเรา เฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 เล่มต่อปีเลยค่ะ คิดว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนอ่านหนังสือน้อยลงคะ
ค่ะก็คิดว่าเหมือนกับ ช่วงนี้ เทคโนโลยีเข้าหาเด็กมากขึ้นนะคะแล้วเด็กก็มีการแบบใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดเยอะอาจจะแบบทำให้น้องเขาเบนความสนใจจากการอ่านหนังสือไปทำอย่างอื่น
ในปัจจุบันโลกของเรานั้นมีสิ่งเร้ามากมาย เช่น ทีวี อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ สิ่งเหล่านี้ทำให้การอ่านหนังสือของคนไทยในปี 2554 เฉลี่ยอยู่ที่ 35 นาทีต่อวันเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการสำรวจวัด IQ ความฉลาดสติปัญญาของเด็กไทยก็อยู่ที่ 98 ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานสากลที่ตั้งไว้อยู่ที่ 100 และยังมีตัวเลขที่น่าตกใจที่บ่งชี้ว่าคนไทยอ่านหนังสือไม่ออก มีถึง 11.8% ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุค่ะ รองลงมาเป็นเด็กอายุระหว่าง 6-14 ปีค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการอ่านนอกจากจะช่วยเพิ่มทักษะการจำแล้ว ที่สำคัญเพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่าในปี 2556 เมืองหลวงของเราได้รับคัดเลือกให้เป็นเมืองหนังสือของโลก World Book Capital ด้วยค่ะ เด็กหญิงแพรวา ทองพิทักษ์ ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำ รายงาน สวัสดีค่ะ